ภารกิจของประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร อาจารย์วันมูหะมัดนอร์ มะทานะฮะคุณผู้ชม ไปร่วมงานราตรีแห่งวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย ตามคำเชิญของเอกอัครราชทูตอินโดนีเซีย เป็นการประสานงานกันเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะครับ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้เข้าร่วมงานราตรีแห่งวัฒนธรรมอินโดนีเซีย ตามคำเชิญของนายระหมัดบูดีมัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วันกรุงเทพมหานคร ซึ่งภายในงานราตรีแห่งวัฒนธรรมอินโดนีเซีย ณ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ได้จัดเตรียมการแสดงทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นนะฮะ ยกตัวอย่างของอินโดนีเซียนำมาเสนอ อาทิสุราเวสี อาเจ ยอกยากาตา ชวาตะวันตก และบันดุง ซึ่งมีความน่าสนใจแสดงถึงความหลากหลาย ความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมของอินโดนีเซียด้วยนะครับ ขณะที่ประธานรัฐสภาได้กล่าวว่าประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ มีประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างเผ่าพันธุ์ศาสนาและภาษา ส่งผลให้อินโดนีเซียมีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ แต่ละเมืองแต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองอย่างน่าสนใจ ความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วทั้งโลก อยากให้รู้จักและอยากเดินทางไปเยือนอินโดนีเซียเป็นจำนวนมาก ซึ่งประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียนั้น มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันมากเลยครับ โดยเฉพาะภาคใต้ของประเทศไทย ในขณะที่ส่วนตัวมีความคุ้นเคยกับวิถีวัฒนธรรมของอินโดนีเซียเป็นอย่างดี อีกทั้งมีความสนใจติดตามการเปลี่ยนแปลง เรื่องของพัฒนาการของวัฒนธรรมอินโดนีเซียอยู่อย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากว่าชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และเป็นจำนวนมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามปิดท้ายประธานรัฐสภากล่าวว่า ตนหวังว่าประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซีย จะได้มีการจัดงานเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าวัฒนธรรมคือวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งจะผูกพันกับประชาชนของทั้งสองประเทศ ให้ใกล้ชิดและแน่นแฟ้นอย่างยั่งยืนสืบไปด้วยครับ